มีเธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ
ใช้งานตัว
คนที่รักฉัน
ลิงก์นะเข้าหนึ่งออกสี่นะครับ
ยังไม่เคยรักใคร
แล้วก็เข้าสี่ออกสี่
ที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ
อันนี้ test แบบ
แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา
เข้า สี่ออกสี่นะครับ ก็คือจะเข้าหนึ่งออกหนึ่งเข้าสองออกสองเข้าสามออกสามเข้าสี่ออกสี่อิสระ
คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้า
นะครับ
ว
ส่วนถ้าเกิดว่า
แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคย
จะใช้แบบเข้าหนึ่งออกสี่แล้วก็ dip switch ที่ตัวนี้ขึ้นไป dip ขึ้นไปนะ
ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี
ทั้งหมดเลย ถ้าเกิดจะลิงก์ทั้งหมดสี่ช่อง
ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรัก
output นี่ก็จะมาต่อได้ in out in out นะครับ
แต่เขาก็มองว่าเราหลายใจ
volume ก็อิสระเหมือนเดิมนะครับ
ตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได
ช่องที่สาม ถ้าเกิดว่าช่องไหนเราไม่อยากอิสระแล้วก็ปิดสวิตช์ปิดไว้อย่างนี้นะ
้ เรารักเธอ
กับเฟสได้นะครับ
แม้ว่าฉันจะต้องเลือกใคร
กับเฟสศูนย์กับร้อยแปดสิบ
มีแต่ทางที่ต้องเสียใจ ไม่เป็นไรตอนสุดท้าย
ขนาดเล็กมากนะถ้าฝ่ามือเนี่ย
เหลือเพียงฉัน แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ
ใช้กล่องอย่างนี้นะ
แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว
ถ้าเกิดเป็น
แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคย
เข้าหนึ่งออกสี่เนี่ย input เนี่ยต่อช่องไหนก็ได้ ช่องหนึ่งก็ได้ ช่องสองก็ได้ สามก็ได้ สี่ก็ได้ต่อได้หมด
ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร
ก็การใช้งานก็มีแค่นี้แหละประมาณนี้
เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้